วันนี้มาชม พระสมเด็จสวยๆอีกองค์หนึ่งนะคะ นี่ สวยงามมาก องค์นี้ ปิดทองนะ นี่
ทองนี่เหมือนเป็นเนื้อเดียวกับพระเลยนะ
อืม เริ่มมันเริ่มจะซึมซึมซาบเข้าไปแล้วไงอ่า
เออ
อันนี้สมบูรณ์นะ คราบกุไม่ค่อยเด่นนะ เพราะว่า ฝากกรุบางขุนพรหมนะอันนี้ ตามตามประวัตินะ ที่เล่ามาบอกว่า เมื่อปีสองสี่หนึ่งหนึ่งนะ ได้มีการ ทำพระ ขึ้นมาใหม่ ทำเยอะมากนะ นิมนต์พระถึงเก้ารูปนะ นี้มามาสวดทำพิธี ที่วัดบางขุนพรหมเนี่ยนะ บรรจุกรุ นะ ได้เอา พิมพ์พระเนี่ย จากวัดระฆังนี่มาถึงเก้าพิมพ์ด้วยกันนะ และวัดอื่นๆอีกนี่ ลงเรือ มาที่ วัด บางขุนพรหมเนี่ยนะ เพื่อจะมาพิมพ์พระเนี่ย แล้วก็ยังมี พระสมเด็จวัดระฆังที่ทำแจกนะนะ มาบรรจุกรุ ด้วย อีกห้าบาท ห้าบาทก็ไม่รู้บาทลูกหนึ่งลูกหนึ่งจะบรรจุได้กี่กี่องค์ก็ไม่รู้นะ
บาทพระเหรอ
ใช่ตามนั้น เป็นพระสมเด็จบางขุนพรหม เออไม่ใช่ เป็นพระสมเด็จ วัดระฆังฝากกรุบางขุนพรหม นะ หรือว่าเรียกว่าพระ วัดสองคอง ตามธรรมดานี่นะ เนื้อพระกุเนี่ยจะออกคล้ำนะจะ สีไม่สวยนะแต่ว่าพระองค์นี้ อยู่ข้างบนนะ ถ้าเขาสร้างพระใหม่ๆเนี่ยเขาจะเอาพระใหม่ลงข้างล่าง พระเก่าไว้ข้างบนเนี่ยเนี่ยสมเด็จวัดระฆังนี่จะอยู่ข้างบนนะ ก็เลยจะไม่มี สีที่คล้ำหมองๆอย่างนี้นะอ่านี่แหละ เป็นความสวยงามอยู่ เห็นไหม ดูร่องรอยธรรมชาตินี่มาเต็มเลยนะ มวลสารสวยงามประดับให้เห็น โดยเฉพาะขอบใช่ไหมลูก
ใช่ขอบข้าง
อืม
ด้านหน้าด้านหลังเนี่ย ก็ก็เห็นเห็นหลายจุดอยู่ที่
อืม
ที่เด่นขึ้นมา
อันนี้ก็สวยงามอีกองค์หนึ่งนะ นี่ดูสิ
ไม่เหมือนเม็ดมวลสารนะที่แบบนูนๆขึ้นมาเนาะ
นนนแต่ว่าไม่เปิด
ไม่เปิด <laughs> ถ้าเปิดออกมาเป็นเม็ดมวลสารอะไรอยู่ด้านใน
อืม ไม่เปิด แต่ว่าองค์พระก็มีความสง่างาม คมชัดเนี่ยเม็ดดำอยู่เนี่ยผมกลมดิ่งเลย
อืม
อืม สวยงามนะ
นี่หัวเข่าอันนี้ใต้ฐานตรงหัวเข่านั่นเนี่ยเพราะว่า
ดูสิ อืม
รู้สึกว่าพิมพ์เขาเรียกว่าอะไรนะองค์พระนี่พิมพ์จะตื้นเนาะ
อืม
จะทำให้เห็นแบบ
ทุกอย่างเล็กหมด
เออ
เส้นซุ้มก็เล็ก
เส้นซุ้มก็เล็ก
อืม เล็กเรียวเหมือนเส้นด้ายเส้นลวดอะไรทำนองนี้ อ่า แต่ทองสิ จะจะกลมกลืนไปไปในผิวแล้วนะ
ใช่
อืม ประวัตินี่ก็ไม่ธรรมดานะ ถ้าสองสี่หนึ่งหนึ่ง อันนี้สร้างก่อนสองสี่หนึ่งหนึ่งนะ สองสี่หนึ่งหนึ่งนั้นสร้างพระบรรจุกรุบางขุนพรหมนะ แล้วต่อมาอีกสามสิบปีก็เปลี่ยนชื่อเป็นวัดใหม่อมตรสดูความงดงามสิ ร่องรอยธรรมชาตินี่ โอ้โห
อันนี้เส้นซุ้มนะเนี่ยเส้นซุ้มผ่าไว้ด้านซ้าย
สวยจริงๆดูความงาม แค่ดูธรรมชาติก็เพลินแล้วนะ
ใช่ไม่มีใครลอกเลียนแบบธรรมชาติได้หรอก
แม่ถึงบอกว่า เออ เราก็ได้ดูเนี่ยเห็นไหมตรงซอกนี้โอ้อะไรอุดอยู่เยอะแยะ ดูเม็ดมีแต่ความงามดูสิ
อืม
อืม เขาบอกว่า พระวัดสองคลองเนี่ย สวยงามนะ อืม แม่ก็ว่าสวยนะ นี่ ธรรมธรรมดาแล้วพระกรุเนี่ย จะไม่ค่อยสวยจะผิวจะจะออกคล้ำไงอ่า จะไม่ผ่อง
เพราะอะไรเนี่ย
อืมเพราะบรรจุกุผิวจะเป็นอย่างนั้นแต่แต่ที่ ที่นี่ไม่ใช่ว่ากุอย่างเดียวนะอันนี้คือว่าเป็นพระ ทำมาก่อนแล้วไปฝากกุไง เอาแล้วก็ไว้ข้างบนอืม ตามประวัติว่าไว้ข้างบนนะ
อืม
มีมีพระเนี่ยมาห้าบาทนะ พระจากวัดระฆังเนี่ย ห้าบาทนี่เขาก็คงไม่ใช่พิมพ์เดียวอะ หลายๆพิมพ์นะ พระที่ทำแจกอะมีถ้ามีเหลือแล้วก็เอาลงมาบรรจุกุที่วัดบางขุนพรหมนี่ว่างั้น
พระเนี่ยเอา พระสงฆ์นี่เอาพระใส่บาตรห้าบาท
หลวงหลวงปู่โต สั่งหลวงตาพลอย
เหรอ
เออในประวัติว่าอย่างนั้น เอามาบรรจุกุ ไอ้ที่สร้างใหม่ก็มีโอ้สร้างใหม่ไม่น้อยเลยนะ ได้ยินว่า แปดหมื่นสี่พัน องค์นะ เออ ก็เท่ากับ แปดหมื่นสี่พัน พระธรรมขันธ์น่ะ อืมที่บรรจุกุ วัดบางขุนพรหมเนี่ยนะ อืม สวดสวด นิมนต์พระเก้าเก้ารูปรวมรวมทั้งปู่โตนะอ่าอันนี้นะ ประวัติเนี่ยอยากจะแม่นๆต้องเข้าไปฟังเองนะ
อืม
อืมนงยุราก็ จำมามาเล่าให้ฟังกันเนาะ
รวมประวัติปู่โตไปเสิร์ชเลยครับ
อืม อยากจะฟังบทไหน มีหมดอืม
ใช่ ตั้งแต่เกิดจนจนถึงมรณภาพ
ใช่
รวมถึงประวัติการสร้างพระอะไรทุกอย่างหมดเลย
มาถึงด้านหลังแล้ว อืม
มิตรขาวขุ่นมิตรดำมิตรสีบุตร มีอะไรอีก
เห็นเลยใช่ไหม
เออ
เม็ดแดงเม็ดดำ
มี ในพระองค์นี้
อืม นี่ดูดูคราบนี่
เหมือนคราบอะไรนะ ที่ในพระองค์ครูอ่ะแต่อันนั้นเป็นคราบน้ำมันตั้งอิวใช่ไหม
อ๋อที่ อืม อันนี้เขาเรียกคราบฟองเต้าหู้
เหรอ
อืมบางทีก็เป็นคราบกรุถ้าพระลงกรุก็จะเป็นคราบกรุอ่ะนั่นเนี่ยเม็ดเม็ดเม็ดสีบุตร
ใช่มิตรสีบุตรนี่แหละ
อ่า
ถ้าอยากเห็นมิตรสีบุตรต้องดูพระเอเนื้อดอกจำปา
เยอะ
เต็มเลย
อืม เนี่ยดูดูคราบพวกนี้เนี่ยมีเสน่ห์จริงๆนะ เพราะว่าความรู้อยู่ในองค์พระเองนะ อย่าง ยังไงมวลสารของท่าน จะต้องมีประดับให้เห็นนะ
สิ่งสำคัญในการดูพระสมเด็จเนี่ยคืออะไร
สิ่งสำคัญในการดูพระสมเด็จก็ต้องจำมวลสารสมเด็จท่านให้แม่นสินะ ว่ามีอะไรบ้าง เพราะว่า
และ
จำไว้นะว่ามวลสารของสมเด็จท่านไม่มีในยุคนี้
เออ
ไม่มีในปัจจุบัน
แล้วข้อต่อไปล่ะ
อืม มวลสารประดับองค์พระเสร็จแล้วก็ เนื้อครับเนื้อ
เนื้อพระ
ใช่ เนื้อหลักมีอะไรบ้าง เนื้อหลักที่สร้างเยอะที่สุด เออพูดไปหลายหลายครั้งแล้วนะเนื้อหลักเนี่ยนะ
อืม เป็นเนื้อพระ
แล้วเนื้อ แล้วก็เนื้อพิเศษอีกนะในวาระพิเศษต่างๆกันนะ อย่างเช่น นะ เนื้อเทียนนะอย่างเช่น ในวาระการสร้างของสมเด็จไกเซอร์อย่างนี้นะ
อืม เนื้อดิน
เนื้อดินอย่างนี้เนื้อดินอันนั้นอันนั้นน่ะโอ้โหดิน ดินนะผสมเก้าอย่างนะดินเก้าชนิดนะ เอาไว้วันหลังทำคลิปเราจะจะบรรยายให้ฟังนะมันต้องจดนะดินมันเยอะ
อืม
ไม่งั้นเราก็จำไม่ได้
พระสมเด็จทุกองค์เนี่ยเขาจะโรย ผงตะไบเงินผงตะไบทองทุกองค์เลยใช่ไหม
ใช่ โลทุกองค์
อืม แต่จะเป็นผงตะไบที่ละเอียด
ใช่ละเอียด ละเอียดให้เห็นให้รู้แต่ว่าละเอียดที่สุดคือคือไกเซอร์เป็นฝุ่น คล้ายๆ
อ่า
ผงฝุ่นเลยนะในไกเซอร์นะ อืม
แต่สมเด็จแซยิกเนี่ย เขาจะใหญ่เนาะ
อืม อืม
มันจะเห็นเขาจะเห็นชัด
อันนั้นของของปู่ภูนะแซยิกเออปู่ภูแซยิก
อ่าหลวงปู่ภูอะ
อืม
แต่องค์นี้ก็เห็นเห็นทุกองค์เลยผมส่องเวลาเวลาผมเออ
อืม
ลงกล้อง
อืม
แต่มันดึงบางทีมันดึงขึ้น
อืม
มันไม่ค่อยเห็นนะ ดึงขึ้นกล้องไม่ได้ดึงขึ้นได้อยู่หลายองค์อยู่เห็นอยู่แบบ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 องค์นี้ก็เห็นเนี่ยมันก็มีอยู่
เนี่ยก็มีไอ้เล็กจุดเล็กๆใช่ไหม
อ่าเห็นอยู่
อืม
อันนี้ขอบข้าง
เนี่ย เนี่ยขอบข้าง นี่ความงามนี่นะ
ดำๆนี่คืออะไรเนาะ เห็นหลายองค์เลยนะแบบนี้
อืม ไม่รู้ เห็นแล้วก็อุ่นใจก็แล้วกัน
<laughs>
<laughs> เห็นแล้วอุ่นใจเลย เห็นมวลสารประดับองค์พระเยอะๆเห็นแล้วอุ่นใจ เพราะว่า ร่องรอยธรรมชาตินี่ นะ อะไรจะเลียนแบบได้ เนี่ยดูดูมวลสารเนี่ยดูดิดูดิ ดูดิ มวลสารประดับองค์พระเมื่อกี้โอ้โห งดงามจริงๆนี่ดูสิเนี่ยดูเม็ดนี่ดูดิ เนี่ย โอ้แจ่ม
มีให้เห็น
อืมมีให้เห็นไงเนี่ยดูสินั่นนั่นนั่นเห็นไหม
อืม
นี่แหละเสน่ห์
อันนี้เนื้อพระผิวพระก็เริ่มเปิดออกเยอะแล้วเนาะ
เปิดเยอะใจแต่มันมีคราบอะไรคลุมอยู่นี่เยอะแยะไปหมด
อืม
อืม
มันโนนขึ้นมาเนี่ย ก็ใช่นะ
ใช่
อ่า
ต้องรอการเวลาขัดอีกหน่อยเออ อืม กระเทาะมั้ง
นี่ไงที่บอกว่าเป็นเออ
กระเทาะ
เป็น
โชว์
เป็นแท่งเดียวกัน
อ๋อนี่เม็ดมวลสารนี่
เป็นแท่งเดียวกัน ใช่เป็นก้อนเลยอะ
โอ้โห ชิ้นใหญ่
ผมถ่ายซ้ำซ้ำสองสามสามครั้ง
อืม
ให้ดูรายละเอียด
ชิ้นใหญ่ซะด้วย
อ่า ผมว่าก้อนเป็นก้อนเดียวกันเลยต่อกัน
เนอะ
อ่า
อืมอ๋ออย่างนี้ชัดเจนมากดูสิ
ฝังอยู่ในเนื้อพระเลย
อืมอืมอืม พอมุมนี้ชัดมากเลย
อืม
เป็น องค์พระที่สวยงามอีกองค์หนึ่งนะคะ น้องยราก็มีของเก่าๆอย่างนี้มาให้เพื่อนๆได้ชมกัน นะ แล้วก็ต้องอิงประวัติ เล่าประวัติไปด้วยเนาะเนี่ยเพื่อความเข้าใจนะ อืม
<laughs> ขนาดแม่บรรยายเกี่ยวกับองค์พระตัวเองยังมีคนเป็นทุกข์
<laughs> เออใช่อันนี้องค์พระของนงยุรานะไม่ได้ไม่ไม่ได้พาดพิงถึงองค์พระคนอื่นนะ
<laughs> เออ เออ อืม
อืม งดงามทุกจุดแจ่มทุกจุด พระหลายองค์ที่เอาขึ้นให้เพื่อนๆดูเห็นไหมต้น
อืม
ที่ลงใน YouTube เหมือนกันโอ้โห
องค์ไหนนะ
งามมากเลยเม็ดมวลสารแต่แต่ละชนิดเนี่ยนะ
หลายๆคนจะ
อืมสวยจริง
จะเข้าใจเนื้อพระ
ๆอ่า
มวลสารแล้วก็เขาเรียกว่าตาสว่างขึ้นอ่ะ ก็จากการได้ดูคลิปจากแม่นี่แหละเพราะว่า ไปดูที่ไหนมันไม่มีไม่มีให้ดูหรอกแบบนี้
อืม อืม เพราะอะไรเน้นย้ำเพราะว่ามวลสารพวกนี้
เออ
นะ สิ่งทุกอย่างที่อยู่ในองค์พระเนี่ยมันไม่มีในยุคนี้ไม่มีในปัจจุบันถ้าหากว่ามีเนี่ย เขาสามารถทำได้น่ะป่านนี้ล้นเมืองไปแล้ว
จบบริบูรณ์